อุ้ยเนื้อคุณนะจ๊ะพี่น้องอู้พี่ตั้มเดี๋ยวนะ
โอ้ย
หอมหวาน
อร่อยมาก กินน้ำเปลือยมันแสบที่กินกับบาวแดงอยู่ป่ะ
เนาะ โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มาเล่นกับพี่สาวด้วยค่ะขอต้อนรับพี่ตั้มค่ะ
Channel สวัสดีจ้าตั้มมี่ channel ค่ะ
อันพี่น้องว่าหาแต่งานมาให้พี่ตั้มเฮ็ด <laughs> มื้อนี้พามาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่เมื่อยแล้วว่ามื้อนี้
แมนทุเรียนหมอนทอง อันย่านบ่คักพามาตั้งแต่มื้อวานค่ะเบิ่ง
แกจัด
แก่ทุเรียนแก่จัดอ่ะให้พี่ตั้มเปิดฉากเลยให้ พี่สาวแบบว่า
น้องบอกว่าไม่ให้พี่เหนื่อยมันก็ให้เมื่อยคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง
ว่าสิงานเขาคือเก่าบ่นี่
อุ๊ย
ได้ไหม
ได้ พาด
สีไหม
พี่น้อง
ตัวนั้นเนาะพี่ตั้ม
ลาบปากข่อยอีกแล้วเด้นี่
น
เบิ่งอุ้ยระวังมือนะ
ี่
หมวยพี่รักหมวยพี่ให้หมวยตัวนี้นะอันนี้
อ่ะพอแล้วสิให้กินตัวนี้อ่ะ
<laughs> เอาพริกเกลือไหม
เกือบ
เอาพริกเกลือไหมเออเหมือนคนที่ไหนนะ
จิ้มพริกเกลือเนาะ คน
เวียดนามป่ะหรือว่าไอ
กัมพูชาบ่
กัมพูชา
งานเขาอีกคือเก่าให้พี่ตั้มอันนี้
บออ่ะเดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ ให้เพิ่นเบิ่งงามอีหลีเนาะ
เบิ่งงามอันนี้ทุเรียนแก่จัดเนาะ
ทุเรียนแก่จัดจะเนื้อสวยมาก
พู ย
หามเพิ่นอยู่พิบูลเด้อค่ะอยู่แถวคิวรถเนาะ
อันนี้เอามีดมามีดอยู่ใส่มีดกระวองนั่นนะมีน้ำพีอ่ะ
ทุลักทุเลคือเก่าเนาะเฮาเนาะพี่ตั้มอยู่นำกันนี่
ไม่เป็นไรค่ะนี่เดได้ละเนี่ย เพื่อน้องพี่ทำได้เสมอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ว้าว
อุ้ ยอุ้ยเนื้อสวยมาก
อ้าวเดี๋ยวจัดใส่จานเนาะ
เนาะพี่ตั้ม หาแต่เนี่ยมาคือเก่านี่
เอา มันจะได้ดูมีอะไรพี่น้อง
เนี่ย เนาะ
กินหมกทุเรียนเนาะถ้านั้นมานางกินซื้อมันกับบ่มีหยังก็แมนให้เบิ่งนำ
พาให้เบิ่งพร้อมกันว่ามันงามอีหลีบ่นะ
แมน
อุ้ย สวย
สวยมากๆอีหลีเมื่อวานนี่ ก็ลาบปากอีก ก็ได้กิน
ทุเรียนหลักบ่
ทุเรียนบ่ได้กินได้เมื่อวานยายนวลกินเบิด
ทุเรียนไอ แม่เพิ่นไปเห็นเหล็กเด็ดพร้อม
โอ้
อุ้ย
ทุเรียนแก่จัดมากเลยหมวย
อุ้ย เนื้อ
เบิ่ง ดูเปลือกบางมากเลยเนาะ
เนาะเปลือกบางไม่หนาด้วยจ้ะแต่ว่าถ้าทุเรียนพันธุ์ชะนีมื้อนั้นซื้อมาน่ะหนามากเนาะเปลือกประมาณ 5โลเนื้อโลนึงเนาะพี่ตั้ม
ใช่เปลือกหนา ใช่ใช่ แต่เอาอีหลีแบบ แก้ขัดได้อยู่ชะนี่น่ะ
แม่น แล้วก็ไอ้
โอ้
ทุเรียนพวกมันเนี่ยเม็ดใหญ่เนื้อหน่อย
โอ้ยเศร้าเว้านะพวกมานี่
<laughs> พี่กี้ยังอันนี้อยู่เด้ยังร้อนกินอยู่ได้เห็นไปเบิ่งคลิปพี่กี้
โอ้ยพวงมณีแบบไม่ได้เลยค่ะเนื้อก็บ่ได้
กินนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งเนื้อด้วยค่ะนี่โอ้พี่ตั้ม งามเนาะ
พี่น้องฮู้บ่ว่า หมวยรู้บ่ว่าอันพี่น่ะมักแกะบักทุเรียนเด้
บอกแล้ว
ใช่พี่ชอบแกะ
แม่ค้าทุเรียนเก่าเด้นี่พี่น้อง
บ่ได้ว่าเก่าเด้อปีนี้ก็สิขายคือกันเด้อทุเรียนภูเขาไฟเด้อพี่น้องถ้าซื้อรถ
ผู้ใดบ่มักกินแห้งเนาะทุเรียนภูเขาไฟนี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องแบบว่า
ใช่ ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
สุกก็ไม่เละ
หรือว่า กลิ่นน้อยมากๆนะคะ
เบิ่งบูย
บู๊ยเนื้อคุณนะจ๊ะพี่น้องอู้พี่ตั้มเดี๋ยวนะจุด
โอ้ย
เดี๋ยวนะจุดนี่แก่งเลยนี่ <laughs> โอ้
ปาดอุ้ย
ยแม่ คุณอ่ะ
หมดแล้ว เบิ่ง
อันนี้เอาทิ้งเนาะทางนั้นอ่ะ กิน
อ่ะกินเปลือกมันซะหน่อย
โอ้แม่โอ้ขอบคุณพี่สาวมากอ่ะ เพิ่นกะดูแลน้องดีทุกรอบเนาะคะมากับปอกบักทุเรียนให้กินอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่เซลบอกทุเรียนเอาเปียกมาใส่ก่อนเอ
นี่โอเค
อ
เอาเลยแม่
อ่ะกินเลยนะ
ขอชนแหน่ได้บ่
เบิ่ง
ฉลองถ่า
ถ่ายยังถ่ายถึกเลขกันบ่
บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิลงมื้อใดแต่ว่าฉลองไว้ก่อน
ถือเลขเด้อถ้ามันสดนี่ถือเลข
นี่ มาค่ะได้หมองแหลมๆมันนี่ หอมหวาน
อร่อยมาก กินน้ำเปลือกมันแซ่บคือกินกับบาวแดงอยู่ป่ะ
เนาะ โอ้ย แซ่บคือกันเบิด ไม่ของมันแซ่บอยู่แล้ว ไปตำเพิ่นกินหยังก็เป็นตาแซ่บพี่น้องมื้อ เนี่ยมึงฝากเราแล้วกินยำสิม่วนอันขนมจีนสิกลืนน้ำลายนำ แฮงมากินนำแบบว่าบ่ถ่ายคลิปนี่แฮงกินแซ่บก็ในคลิปเด้
<laughs> แง่เมาอ่ะ ช็อตฟิลมาก
ไม่เอาเม็ดไว้นี่ ช็อตนี้ตายวะ
บิ๊ก ทำอะไรได้ยินอยู่นะ ได้ยินอยู่นะ จ้า
เมื่อคืนบิ๊กเป็นผู้ชนะเดี๋ยวมันทำไอ้หลักฐานไว้นะ
อืม อืม
ที่บอกพี่ตั้มอ่ะ
เพิ่นพากัน ไปข้างนอกมาพี่น้อง ดอก ตามเฮ็ดพะแนงไว้หลายมื้อแล้วนะคะ เพิ่นพากับหมู่เพิ่นมาแบบหมวยหมวยเนี่ยจะกินข้าวนะเพิ่นว่า เพิ่นบอกเพิ่นตามมาบอกเออมีพะแนงพากันกินรถตู้สูฉันสิไปนอนมาซั่นว่าเพิ่นพากันกินข้าวเบิดคนละสองจานนะ
สองจานแม่ก็นั่งเบิง
อืม มันนวดนางเบิ่งหมวยกินทุเรียนไม่ได้เยอะนะคะ
กินแบบมั่น เม็ดหนึ่งสองเม็ดนะพี่ตั้ม
เพราะว่า คนมีความรักมันเบาหวานมันสิขึ้นตา
โอ้ยแม่ไม่มี เนาะ
แต่ทุเรียนนะคะพี่น้องบางคนเพิ่นถามว่าบางคนกินได้ไหมมันก็กินได้แต่มันไม่ได้ชอบนะก็กินได้แต่ว่าก็มักอยู่แต่ว่าก็กินได้บ่เกินสองภูประมาณนะแต่อันนี้ก็มักคือกัน แต่มักแน่แต่ก็กินได้เบิดหน่วย
แต่ก็ ยอมรับอีหลีเด้อคนที่กินทุเรียนได้แบบ 3-4 เม็ดขึ้นไปอ่ะ ถ้าพวกมันนี่กินได้อยู่แบบมันน้อยเนาะแต่ว่ามันบ่ค่อยอันนี้นะ
หาเนื้อมันบ่พอ
อันนี้มันบ่ค่อยพอมันกินได้หลายไงแต่ว่าอันนี้คือ ครีมมี่เนาะหวานหอมคือทุเรียนเพิ่นแก่จัดพี่น้องเปลือกความบางเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ ยังไม่ถึงเซน เครื่องเส้นกับบ่ฮอดนี่
แม่นบ่
บางแห้งเปลือกบาง หอมแซ่บหวาน ประทับใจพ่อค้าน่ารัก <laughs> ไม่พ่อค้าน่ารักกำลังจะพูดว่าพ่อค้ากับแม่ค้าน่ารัก
เขาหล่อหรือเปล่า อ๋อ เนื้อพ่อค้าหล่อ
เพิ่นเอาแบบว่าทุเรียนเพิ่นบ่ตัวนะ
อืม
เคยเจอไหมบางร้านที่แบบว่า
เจอ
น่ะพี่ตั้มเพิ่งเจอล่าสุด
นั่นแหละเขาให้เคียงอยู่
แต่เขาก็ใจดีเขาเข้มให้
เก็บมาได้แสบแห้ง
แซ่บ ผู้บอกง่ายหนึ่ง
อืม
แต่ว่าดีใจนะที่แบบว่าเจอร้านที่แบบเขารับประกันนะเออมันก็โอเคคือบางคนเนาะพี่น้องเขาเสียเงินแล้วเขาก็อยากกินแซ่บเนาะพี่ตั้มเนาะ
อืม เสียเงินบักทุเรียนเนี่ย เสียแพงบ่ว่าแต่ว่า ส่วนมากเราไปเจอพ่อค้าที่เขาโกหกแหมเข้าใจบ่ฟีลแบบติดป้ายทุเรียนมันสิติดป้ายสีเหลืองสีแดงเนาะข้างทางก็สีเหลือง
อืม
โลละ100ไอ้อีเฮากะแต่ก่อน โลละ80ประมาณนั้นเขาก็แล่นใส่บางคนแล่นใส่เนาะแบบแต่ก่อนคือเราไม่ได้มี <laughs> กำลังทรัพย์มากแบบว่า แบบเห็นของถึงเขาก็ไปซื้อกินนะแต่เบิ่งแบบมันเป็นทุเรียนอ่อนบางทีมันก็จืด
ใช่ทุเรียนอ่อนน่ะจืด
ถ้าพอหน่วยดวงเหมือนมันเป็นทุเรียนที่ตกเกรดแบบว่าบ่สุกตามเป้า
อืม
หรือว่าอาจจะแบบ ตรงนั้นบ่ดีจั่งซี้แหมแต่จะบอกว่า ใครบอกว่าทุเรียนเป็นราเด้อพี่น้องที่เป็นราน่ะโคตรอร่อยโคตรหวาน
อ๋อบางหน่วยที่ว่ามันเป็นสีขาวๆอะเนาะ
ดำๆอ่ะราดำอ่ะฮู้บ่ว่าผู้ใดอั่นตอนทำขายอันนี้พี่ขายทุเรียนแต่ปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็จะมาขายอีกพี่น้องเพราะว่าปีนี้เป็นขายบอกทุเรียนไอ
เขาเจ้าย้านเม็ดตำหนิเนาะ อือฮึ ต้องกินอันหน่อยๆกินเป็นหมู่กินเป็นหมู่
ขายทุเรียนภูเขาไฟ แล้วแบบนี้นะหมวยมันถึงมันจะเป็นแบบนิ่มๆเนาะถ้ามันไปหาลูกค้าแล้วมันนิ่ม แต่ว่า มันจะไม่มีกลิ่นออกมามันบ่ขมนะพี่น้องมันกินได้นะ
มันไม่ขมไม่มีกลิ่น แต่ว่ามื้อนั้นก็ถือคือกันแบบว่าคือความที่เราเป็นคนง่ายๆนะพี่ตั้ม
อืมใช่เอาจริงเหมือนกันกับหมวยเหมือนกันเนี่ยแต่มันเดียวกันอ่ะ
อัน คือเป็นคนบ่เยอะนะพี่น้องบัดไปซื้อเขาเจ้าบอกว่าอันนี้กินกินกำลังกินบาดนี้ซื้อมาเฮือนอาม่าว่าอย่าซื้อมาอีกเทื่อเด้อขมแท้ว่าซั่นโอ้ยคือเป็นแนวนี้เนาะวะ
อืม ไอเราก็กำลังกินนี่แหละ คือแบบเราเป็นคนง่ายๆไงแต่พอมาแล้วแบบไม่มีคนมาบ่ายให้เราก็รู้สึกแบบเฟล
อืม
ซื้อทุเรียนมาแพงแล้วก็ยังมาแบบว่ามันบ่รู้สึกประทับใจ
ใช่
มันก็เสียเงินถิ่มซื่อพี่น้อง700-800มันบ่แม่นว่า เงิน80-30เด้พี่น้อง
ใช่ใช่
คือ700-800คือบางคนใช้ได้เป็นอาทิตย์เหมือนเราเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ๊ยใช้ได้
แม่น
โดนแต่ว่าเรากัดแข้วซื้อนี่700-800นี่แต่เพิ่นมาตั๋วขายเรามันเสียความรู้สึกแรงพี่น้องถ้าผู้ใดแม่ค้าพ่อค้าขายบักทุเรียนก็ ขายด้วยความซื่อสัตย์เด้อพี่น้องเด้ออย่าสิไปหาตั๋วเขาเจ้าหลาย
แม่น สดฟิว สดฟิว
พี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อันถ้าคลิปนี้กินหลายกว่าเจ้าของคลิปเนาะ
ไม่
อย่าว่ากันนะ
บอกซื่อซะหมวย
ห้ามว่ากันเด้อถ้าว่า
ไผว่าไผว่าให้เอื้อยหมวยนี่
ข้อยสิหยิกเจ้า พยายามบิดสวิกบ่
ปิดสวิตช์บอก
บิดบิด
ไม่หยิกหยิกอะไรนะเขาเรียก
หยิกหอย
ไม่หยิก
อะไรหมวยพูดอะไร
ไม่หยิกแขน
อ๋อหยิกแขนเนี่ย
เออหยิกแขน คือหมวยน่ะคือเวลามากินมาหยังสิ เป็นคนถามเมาเนี่ยสิเว้ามักเล่นคุยเน้นหยังก่อนแต่ว่าถ้าหลังเมานี่สิกินหลาย แต่ว่าถ้าเห็นหมู่กินได้กินหยังเอื้อยกินจังซี่คือเฮาเบิ่งเพิ่นกินเฮาก็ยิ้มนะคะพี่น้องเป็นคนแบบนี้นะคะ มักเบิ่งคนกิน แต่ว่าถ้ายามแบบเฮาหิวมากสิเออเฮาก็กินหลายกินบ่เซา ลางเทื่อพี่น้องว่า ที่อยู่กับพี่ตั้มมากินเยอะๆไอ้เว้าหลายที่อยู่กับบ่าวแดงคืออายแท้เอ้าผู้ชายเนาะ
อายบ่หมวย
<laughs> มันก็มีอายแน่นิดนึงเนาะ
อายอยู่บ่
เออเราเก็บทรงนิดนึงเก็บทรงนิดนึง
อายอยู่บ่
<laughs> โอเคค่ะพี่น้อง
งานบ้า
<laughs> ปิดคลิป กะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเอาบักทุเรียนมาสู่พี่ตั้มกินแล้วก็เอามาแกะให้พี่น้องเบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าทุเรียนแก่จัดเนาะค่ะพี่น้องนี่เปลือกเพิ่นจะบางเนาะค่ะเอกลักษณ์แล้วก็อร่อยหอมหวานเนาะสีงามพร้อม
ร้อนท้องแล้วตอนนี้
ค่ะ มีความสุขมากคลิปนี้กะขอบคุณพี่ตั้มหลายๆเด้อค่ะเจ้าบ้านเนาะมาเล่นแต่น้ำเพิ่น
ขอบคุณค่ะ น้องมาเขาก็ดีใจค่ะ ร้องกลับไปใครล้างจาน โอ้หยอกหยอก
ตรงมาก
ไม่จะไม่ใช่ค่ะเพราะว่าแบบไม่เนาะหมวยนี่จะอยู่ที่อยู่อุบลเนาะหมวยจะอยู่หลักก็คืออุบล
แม่นค่ะ
จักหน่อยหมวยก็สิมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้นะคะไปเลื่อนหอเนาะค่ะเนาะ
<laughs> อีกละอีกละ โอ้ย โอ้ยแม่
ไม่พี่น้องมันก็สิว่า อันเดี๋ยวตัวเขาบ่เห็นเว้าหยังเลยเจ้าของอะชงแล้วชงอีกอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้
ไม่พี่ตั้มนะพี่ตั้มอะแกชอบพูด คือแกเป็นคนแบบอารมณ์ดีอะทุกคนคือเจอหน้าแกก็ตลกแล้วอะค่ะพี่น้องย่างลงรถมากอีหลี
เดี๋ยว โอ้เป็นหน้าตลกบ่หมวย
ไม่ <laughs> อีหลี
<laughs> เออกำลังใจอ่ะขอบคุณก่อน
อ้าว ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถามว่าใจใดบ่สุภาพหรือว่าเว้าหลายเว้านัวหัวม่วนกันเนาะจ้ะพี่น้องดูเพื่อความบันเทิงเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้หมวยแล้วก็พี่ตั้มมี่ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสิว่ามึงสิแบลทำไม <laughs> แบล